โอ้สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการปากมันนะคะ เรากำลังเจอกันทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะกำลังดูตัวเองนะคะ ในอดีตกับปัจจุบัน ซึ่งมันต่างกันราวฟ้ากับดินจริงๆลองดูนะคะ นี่อดีตกับปัจจุบันจริง ๆ สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมหน้ามันแก่ย้อยหย่อนยานได้ขนาดนี้นะคะ ดูตรงข้างคางใต้คางใต้แก้มเกิ้มโอ้โหกะฝ้าจุดด่างดำแน่นหน้าไปหมดเลยนะคะริ้วรอยร่องลึกตาเตอนี่เหี่ยวย่นย้อยหย่อนยาน ถุงใต้ตรงใต้ตามันดำไปหมดเลยนะคะ แล้วไม่คิดว่ามันจะกลับมาได้ นะคะ ไม่คิดว่ามันจะกลับมาได้ แล้วก็มันจะผุดผ่องทั้งตัวขึ้นมาได้ แล้วความเล็กเรียวกระชับของผิวหน้านะมันยกขึ้นไปได้ยังไงก็งงตัวเองเหมือนกันนะ ถ้าเกิดดูกันแบบว่าเดือนต่อเดือนอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าไอ้ความชัดเจนมันก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าคือปัจจุบันนะถ้าถามมาทุกคนถามว่าโอ้โหที่ว่าดีขึ้นเยอะเลยนะคะหน้าดีขึ้นเยอะเลยดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยดูเด็กมาก พี่เนี่ยไปเจอกับเพื่อนฝูงที่ว่ารุ่นเดียวกันที่กลายเป็นพวกนั้นกลายเป็นคนหน้าแก่ไปหมดเลยนะแต่ว่าพี่ยังไม่รู้เรื่องว่าหน้าพี่เปลี่ยนไปเยอะเลย ไม่รู้จริงๆนะคะอ่ะแล้วก็ถ้าถามว่าณตอนนี้พี่ใช้อะไรบ้างพี่ก็กินคอลลาเจนกินเบต้ากูแคนนะคะแล้วก็ กินของหมอเพิ่มศักดิ์นะคะไคเวน่าแล้วก็ใช้ตัวสวยขโมยซีน สวยขโมยซีนตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าใช้แล้วมันหน้าขาวใสตึงมากๆตัวนี้นะคะขาวใสตึงมากๆนะคะตัวนี้เพราะว่ามันจะมีตัว B ไว้นะครับตัว B ไว้ตัวนี้มันจะช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำแล้วก็ทำให้หน้าขาวขึ้นนะคะสวยมากกว่า Return Marry You ถึง 10 เท่าเลยทีเดียวตัวนี้นะคะมันยังมีตัว alpha arbutin A บวกด้วย คือหลายๆคนก็จะพูดเหมือนกันหมดนะว่า มีลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันนะเขาก็ส่งรูปมาให้พี่อ้วนดูเขาก็บอกเขาใช้สวยขโมยซีนก็เขาก็ไม่อยากเชื่อว่าหน้าเขาอะมันขาวขึ้นแบบขาวเยอะมากขนาดเนี้ย อย่างเงี้ยคืออันนี้มันอาจจะเป็นด้วยแสงด้วยแต่ว่าลูกค้าจะบอกเลยนะว่าหน้าขาวเยอะมากขาวจนแบบเปลี่ยนคนละคนเลยอะ เปลี่ยนไปเลยเป็นคนละคนเลยอันนี้ลูกค้านะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ดส่งมาให้ดู นะคะแล้วก็เข้ามาในอินสตาแกรมพี่เขาบอกว่าเขาเข้าฟิตไว้นะฟิตไว้ เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะคะเข้ามาดูในรายการนะคะนี่ไง กลับมาคนนี้เลยนะคนนี้เลยนะ คนนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะอันนี้เป็นอินสตาแกรมเข้ามาในไลน์พี่นะคะแล้วก็พี่ก็ crop ไว้แล้วก็ขออนุญาตเขาเอาไปลงอินสตาแกรมได้ไหมเขาบอกเอาเลยพี่เขาบอกว่าเขาใช้สินค้าตัวหนึ่งมาประมาณ2ปีนะคะ ใช้แล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นพอมาวันหนึ่งเปิดเจอช่องจานดาวเทียมดูเจอรายการพี่อ้วนก็เลยซื้อรีบโทรไปซื้อที่สาขา101ได้สบู่ดีท็อกสวยขโมยซีนแล้วก็รีเทิร์นน้องชายมาเขาบอกสุดยอดเลยครับเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอผมใช้ได้ประมาณอาทิตย์จากหน้าคล้ำๆขาวขึ้นนะคะครีมอันเก่าก่อนใช้มาเป็นปีก็ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ใช้มา14วันแล้วครับไม่เอาอีกแล้วครีมยี่ห้ออื่นจะใช้ของรีเทิร์นตลอดไปจนวันตายเลย นี่เขาเขียนแบบนี้นะคะคุณดูได้นะเขาเขียนแบบนี้จริงๆนะคะพี่ไม่ได้อะไรมานะเขาเขียนมาเลย แล้วทุกคนที่ใช้เครื่องสำอางรีเทิร์นก็จะพูดเหมือนกันหมด นะคะว่าหน้ามันจะขาวใสมากตึงมากนะคะอันนี้ก็คือพิสูจน์ได้เลยนะคะว่า รีเทิร์นสวยขโมยซีนตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าพอใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยน่าจะขาวใสแล้วก็ตึงกระชับนะคะเพราะมันมีมากมายหลายอย่างอยู่ในนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาแบบว่าเอาสักอาทิตย์เดียวเนี่ยแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นเยอะเลยนะพี่แนะนำให้ใช้ตัว Expressway เป็นตัวทางด่วนหยดไปหยดหนึ่งแล้วก็กินตัวคาเวน่าของคุณหมอยงหรือคุณหมอเพิ่มศักดิ์เข้าไปนะคะคือตัวคาเวน่านะคะเป็นตัวกินเข้าไปเพื่อให้ขาวข้างในใสมาถึงข้างนอกนะคะแต่ว่ามันจะขาวใสเป็นธรรมชาติแล้วก็มันไม่มีสารอันตรายเลยตัวของคุณหมอเพิ่มศักดิ์เนี่ยคือคุณหมอเพิ่มศักดิ์เนี่ยบอกนิดนึงนะว่าเขาเป็นคุณหมอซึ่งจบทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เกี่ยวกับเรื่องยาแล้วก็จบกายวิภาคมานะคะจบหมอนี่มา2ใบเลยนะคะแล้วเขามาผลิตตัวนี้ขึ้นมาให้พี่อ้วนเอามาขายตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้ผิวผ่องแล้วก็ลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำได้ ลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำได้แล้วผิวพรรณเนี่ยผ่องใสขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ ตัวคาเวน่านะคะไม่ได้เอากล่องมาโชว์เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้คุณต้องซื้อตามศูนย์จำหน่ายเท่านั้นคาเวน่าตัวนี้นะคะผิวมันจะขาวใสเพราะว่ามันจะมีตัวกลูตาไทโอนด้วยกลูตาไทโอนผิวมันขาวใสอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันจะมีตัวเปลือกสนฝรั่งเศสเพื่อลดกระฝ้าจุดด่างดำนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนนะคะวิตามินซีวิตามินอีนะคะมีตังกุยมีสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะแล้วก็มีหญ้าอัลฟาฟามี สารสกัดจากทับทิมแล้วก็มีมากมายหลายตัวพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บนะมันทำให้หน้าตาเนี่ยขาวใสแล้วก็สามารถลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำได้แม้กระทั่งฝ้าฮอร์โมนแล้วก็ฝ้าถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปเลเซอร์คุณไม่ต้องไปรักษาคุณไม่ต้องไปทำอะไรด้วยวิธีการไหนคุณใช้ตัวรีเทิร์นสวยขโมยซีนตัวนี้แล้วก็กินตัวของคุณหมอเพิ่มศักดิ์การันตีว่าเนื้อตัวคุณจะขาวใสมากๆนะคะขาวใสมากๆเลยนะคะไม่ใช่น้อยนะคะมากเลยนะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่าตัว OIF Plus ตัวนี้ดีกว่า หรือว่าตัวยาสตรีดีกว่านะตอนนี้พี่สั่งมาอีก 5,000 กล่อง นะคะน่าจะได้ประมาณสักสิ้นเดือนนี้นะคะคือตัวยาสตรีตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยใครที่มีปัญหานะคะปัญหาจะหมดไปภายในระยะเวลาสั้นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องช่องคลอดแห้งนะคะร่วมรักกับสามีแล้วแสบแห้งไปหมดเลยไม่มีอารมณ์กับสามีนะคะแล้วก็ช่องคลอดหลวมมีกลิ่นเหม็นอับชื้นนะคะไม่กระชับไม่แน่นนะคะปวดประจำเดือนปวดประจำเดือนนี่ชัดเจนมากคนปวดประจำเดือนเนี่ยนะคุณกินไปเถอะเดือนแรกประจำเดือนมาคุณไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่า มันดีมากตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้นะจะทำให้ประจำเดือนที่เคยมากระปิดกระปอยนะคะมันก็จะมาเต็มที่นะคะแล้วก็มันจะมาเยอะจนกระทั่งแบบหน้าท้องแบนเลยนะคะขับถ่ายของเสียออกมาเลยนะคะตัวนี้นะคะระบบฮอร์โมนดีแล้วก็ การปวดมดลูกการตกขาวนะคะแล้วก็การมีกลิ่นเหม็นการมดลูกย้อยหย่อนยานออกมานะคะเป็นมดลูกหย่อนนะคะหรือว่ามีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวหน้าอกเนี่ยเละเหลวไปหมดแล้วคุณกินเข้าไปนะคะตัวนี้กลิ่นปากกลิ่นตัวฝ้าฮอร์โมนกะฮอร์โมนจะลดนะคะแล้วก็กลิ่นปากกลิ่นตัวจะลดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว ORF ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะพี่บอกกล้าท้าเลยนะคุณลองซื้อไปกินกล่องเดียวนะคะซื้อไปกินกล่องเดียวพอตัวนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยคุณกิน2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะแล้วก็ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ นะคะเป็นสูตรใหม่ซึ่งสูตรเก่านะตั้งไว้แล้วก็ไล่ใส่รากชะเอมเข้าไปด้วย ตัวนี้จะเห็นผลเร็วกว่าเก่าครึ่งเท่าตัวถ้าเกิดว่าสมัยก่อนเนี่ยที่คุณกินนะคะคุณกินบอกว่าพี่ว่าอาทิตย์หนึ่งเห็นผลเลยตัวนี้จะเร็วกว่าแล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีกาวเครือแล้วก็ไม่มีว่านชักมดลูกใส่ไปอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย มันเป็นสูตรเข้มข้นแล้วก็สูตรใหม่นะคะใส่ชะเอมใส่รากชะเอมเข้าไปด้วยนะคะกินแล้วเห็นผลเร็วมากหน้าอกเลยจะตึงโอ้โหแข็งเหมือนก่อนคุณจะเป็นประจำเดือนนะแล้วก็มันจะตุมตึงตุ้มขึ้นมานะคะถ้าเกิดว่าคุณทาด้วยกินด้วยคู่กับ BB นะคะพี่บอกว่าเอา2อาทิตย์คุณเปลี่ยนเสื้อในเลยตัว BB นะคะก็คุณสามารถโทรไปสั่งได้ BB หมดล็อตนี้แล้วนะน่าจะอีกประมาณปีหน้าถึงจะมีเลยนะ BB มันจะมีครีมทาหน้าอกแล้วก็มีตัวกินทำให้หน้าอกใหญ่ทาด้วยกินด้วยทำให้หน้าอกใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินตัว OIF เข้าไปวันละ2ช้อน2ช้อนนะครับพี่บอกว่าคุณเปลี่ยนเสื้อในภายในเดือนเดียว เปลี่ยนเสื้อในภายในเดือนเดียวนะคะเพราะว่าตัว IF ส่วนนี้มันเป็นการเติมฮอร์โมนเข้าไปนะคะตัว BB แต่ตัว BB เป็นการกระตุ้นฮอร์โมนตามธรรมชาติจากร่างกายออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกินด้วยนะคะกระตุ้นด้วยแล้วก็เติมฮอร์โมนเข้าไปด้วยถ้าไม่ใหญ่แล้วก็ถึงขั้นเปลี่ยนไซส์เสื้อในนี่พี่บอกพี่หมดปัญญาจริงๆตัวนี้นะคะแล้วยาสตรีตัวนี้เป็นการกินเพื่อป้องกันผมร่วงกลิ่นปากกลิ่นตัวฝ้าฮอร์โมนกระฮอร์โมนแล้วก็เรื่องระบบภายในของผู้หญิงอยากให้คุณทดลองกินนะตัวนี้มีฮาลาลด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ยืนยัน 100% นะคะย้ำเลยนะคะว่าไม่มีกาวเครือแล้วก็ไม่มีว่านชักมดลูกนะคะเพราะฉะนั้นคุณอยากจะกินเนี่ยคุณกินเข้าไปเลยนะคะไม่ใช่ไม่ดีนะว่านชักมดลูกและกาวเครือไม่ได้ไม่ดีแต่พี่ไม่ใช้ นะคะพี่จะใช้ตัวเจียวกุ้ยหลานมีตังกุยมีโสมมีเก๋ากี้แล้วก็นะตอนนี้เป็นสูตรใหม่นะคะฮาลาลกินได้มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยแล้วก็มีชะเอมรากชะเอมใส่เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเห็นผลเร็วมากๆวันละ2ช้อนโต๊ะก่อนนอนนะคะอาการต่างๆเหล่านั้นพี่บอกว่าพี่ใช้คำว่าหมดไปเลยนะหมดไปเลยลองดูเถอะกลิ่นปากกลิ่นตัวเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องใช้ลูกกลิ้งในตัวนี้กลิ่นปากผู้หญิงบางคนหัวเหม็นไปใกล้ๆแล้วหัวเหม็นสาบไปหมดเลยอาการต่างๆเหล่านี้มันจะไม่มีเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าฮอร์โมนหมดมันจะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวตอนสาวๆเนี่ยฮอร์โมนเต็มๆตัวมันจะหอมพอแก่ตัวไปเสร็จปุ๊บมันจะเหม็นเขียวทั้งผู้ชายผู้หญิงมันจะเป็นเหมือนกันตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ย OIF ตัวนี้เป็นการเติมเต็มฮอร์โมนซึ่งได้มาจากสมุนไพรจีนทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้ถูกมากเลยนะพี่บอกว่าตัวโสมเนี่ยคุณไปซื้อเองกิ่งละเป็นแสนนะคะตัวเนี้ยแต่ตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไปช่วยปรับแล้วก็กระตุ้นระบบฮอร์โมนภายในของคุณตามธรรมชาติให้ขึ้นมาแล้วมันเป็นการเติมเต็มเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนผู้หญิงให้เข้าไปโดยการใช้สมุนไพรซึ่งได้มาจากพืชเพราะฉะนั้นมันจะปิดประตูการแพ้นะคะมันจะดีมากๆตัวนี้นะครับวิธีการกินก็2ช้อนโต๊ะก่อนนอนพอนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนอยากจะกินเพื่อกระตุ้นให้มีอารมณ์ทางเพศกับสามีคุณกินไปเถอะ1ขวด นะคะหรือว่าครึ่งขวดขึ้นไปบางคนมาแล้วนะคะแต่ว่าคนที่ว่าแบบไปแล้วนานๆนะ 4-5 ปี 7 ปีไม่เคยมีอารมณ์ทางเพศกับสามีเลยอะไรเงี้ยคุณกินก็ไปเลยขวดหนึ่ง15 นาทีถ้าผัวคุณไม่ได้กินfor family ของ Return ผัวคุณตายแน่นะคะแล้วยาสตรีตัวนี้ถ้าเกิดว่ากิน2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะจะมีอารมณ์ไหม มันจะมีอารมณ์ต่อเมื่อสามีเข้ามายุ่งด้วยแล้วก็มาปลุกเร้าเรามันจะมี ผู้หญิงที่ไม่มีเอสโตรเจนต่อให้ปลุกยังไงก็ไม่มีทางจะมีอารมณ์ไม่ถึงจุดสุดยอดแต่ตัวเนี้ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะฟื้นฟูระบบแล้วก็ช่องคลอดจะไม่แห้งผู้หญิงบางคนที่ว่าไม่ร่วมรักกับสามีเลยบางครั้งช่องคลอดมันแห้งแล้วมันไม่มีอารมณ์ทางเพศนั่นมันแสดงว่าฮอร์โมนในตามตัวที่ของคุณมันไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากได้ยาสตรีตัวนี้นะคะคุณก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยกล่องละ1,000 เดียวนะคะแล้วก็3กล่อง 2,500 แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจยังไงคุณซื้อไปกล่องเดียวพอนะคะคุณกินวัน2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะเอาอาทิตย์เดียวคุณรู้เรื่องเลยแล้วก็ค่อยกลับมาซื้อ2-3กล่อง 2,500 ก็ได้นะคะอันนี้ยืนยันแล้วคุณไม่ต้องแปลกใจเลยนะว่ายาสตรีของรีเทิร์นทำไมถึงมันถึงขายแบบมโหฬารมากๆอะนะคะเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะทั่วประเทศไทยสามารถโทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะที่091นะคะ301 5301นะคะแล้วก็0805544416 ถึง 7นะคะทั้ง2เบอร์3เบอร์นี้แหละคุณสามารถโทรไปสอบถามได้เลยนะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวขอโทษนะอันนี้ยังมีอยู่นะเนี่ยนะคะ พี่ขอกินนิดนึงเพราะว่าผู้ชายก็กินได้นะหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วตัวนี้นะคะผู้ชายก็กินได้ตัวนี้เพราะว่ายาสตรีตัวนี้ผู้ชายกินมันจะป้องกันผมร่วง ผู้หญิงกินก็ผมไม่ร่วงนะตัวนี้เพราะว่าเอสโตรเจนมันจะทำให้ผมไม่ร่วงนะคะกินได้เลยนะคะตัวนี้ดีกว่านะคะตัวออฟวิต้าตัวนี้ดีกว่าออฟวิต้าตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าเขาเรียกว่าสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะแล้วมันก็จะมีตัววิตามินและก็อะมิโนมากมายหลายชนิดตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยให้นะคะระบบสายตาของคุณดีขึ้นทั้งระบบนะคะดีขึ้นทั้งระบบแล้วก็ตัวนี้นะคะคนที่มีอาการต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยพี่แบบโอ้โหเห็นคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาแล้วก็แบบว่าตกใจมากๆเลยอ่ะคือพี่ไม่เคยคิดเลยว่าปัญหาของตาของคนมันจะมีมากมายเกินกว่าที่พี่คิดอีกนะเดี๋ยวพี่เอาให้ดู ลองดูนะคะลองดูนะคะ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าสายตาสั้นเทียมนะคะผู้ที่ใช้คอนแทคมาเวลานาน จอประสาทตาเปลี่ยนแปลงด้วยโรคเบาหวานนะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องการเจอแสงแล้วก็การเป็นต้อลมเป็นความดัน ความเป็นโรคคนเป็นโรคความดันนี้ตาเสียด้วยนะเบาหวานนี่หลายคนตาบอดนะคะแล้วก็ตัวนี้พอกินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยลดความดันตามันจะทำให้ตาเนี่ยโตคุณดูตาพี่สิโตชัดเจนมากแล้วแจ่มแฉะใสมากเลย สายตาที่เคยมีปัญหาด้วยอายุเยอะใช่ไหมนะตอนนี้เนี่ยตาที่มันเคยแดงๆมันจะขาวหมดไงแล้วตาดำมันจะดำมากขึ้นแล้วตาม่านตามันจะโตเปิดมากขึ้นแล้วคุณเชื่อไหมพี่เนี่ยมองสู้แสงไฟได้หมดเลยไม่ต้องใส่แว่นตาดำเหมือน 4-5 เดือนที่แล้ว 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่แบบถอดใจเหมือนกันนะว่า จะทำงานต่อไหวไหมเนี่ยเพราะว่ามันเจอไฟอย่างเงี้ยวันละประมาณ9ชั่วโมงแต่นะตอนนี้บอกเลยนะครับว่าสายตาพี่ดีมากๆด้วยสารสกัดจากดอกดาวเรืองตัวนี้แล้วกินในระยะเวลาเดือนกว่า2เดือนเนี่ยมันเห็นชัดเจนมากว่าตาเนี่ยธรรมดาตาแสบจนต้องหลับตานั่งหลับตากระพริบกระพริบกระพริบให้น้ำตามันออกมาแล้วก็บางทีมันไม่ค่อยออกด้วยแก่ตามันจะแห้งแต่ณตอนนี้นะคุณรู้ไหมว่าตาพี่ไม่เคยมีอะไรระคายเคืองเลย นะคะตาพี่ไม่เคยมีอะไรระคายเคืองเลยแล้วก็ถึงแม้ว่าจะนอนดึกถึงแม้ว่าจะเจอแสงสายตาพี่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าตัวสารสกัดจากดอกดาวเรืองแล้วก็อะมิโนมากมายหลายชนิดวิตามินมากมายหลายชนิดซึ่งอยู่ในออฟไวต้าตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่ทำให้สายตาพี่ดีมากๆนะคะแล้วก็การปวดกระบอกตานี้ไม่มีไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตัวนี้นะคะมันจะมีวิตามินต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นกรดอะมิโนมากมายพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวอะมิโนต่างๆเนี่ยร่างกายมันจะดูดซึมเข้าไปใช้ได้เลยไม่ต้องรอผ่านขบวนการย่อยสลายแล้วก็ขบวนการของร่างกายถึงดูดซึมมาไปใช้มันดูดซึมมาไปใช้ได้เลยตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองแล้วก็พี่กล้าพูดเลยนะใครที่ได้ดูรายการอยู่นะเมื่อเช้านี้รายการ10ปากว่าทางช่องดูดีนะคะ137เนี่ยทุกคนก็จะบอกเหมือนกันหมดว่าได้ยินเหมือนกันหมดว่าคนที่เคยสายตาแย่มากๆนะคะกินไปไม่กี่วันนะกลับมาดีเหมือนเดิมคุณเบียร์เนี่ยคุณเบียร์ช่องเราเนี่ยนะคะแว่นใส่แว่นสายตาหนามากๆนะตอนนี้เดือนเดียวนะตัดบางลงมาตั้งเยอะแน่ตัวเนี้ยแล้วบอกแกบอกเลยอาการมึนเวียนหัวงงๆบริเวณเบ้าตาเนี่ยก็ไม่มีเลยตาผ้าเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็ตัวนี้นะตามันจะไม่แห้งพอตาไม่แห้งมันก็จะลดจากต้อลมต้อเทียมต้อกระจกต้อตามืดตามัวอะไรต่างๆตาที่เป็นฝ้าคนแก่ต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่มาหาเรานะคะเพราะฉะนั้นไอสารสกัดจากดอกดาวเรืองตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะเป็นการค้นพบคือตัวดอกดาวเรืองเนี่ยพี่บอกว่าหลายคนเนี่ยถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเจอกันมานานแล้วแต่ว่าในประเทศไทยยังไม่มีใครหยิบขึ้นมาใช้แล้วก็รีเทิร์นเนี่ยเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่เราหยิบขึ้นมาใช้แล้วก็ตัวนี้พี่บอกว่าการกินออฟฟิต้า1เม็ดเนี่ยมันเหมือนคุณไปกินอะไรที่ว่าเป็นกระปุกกระปุก4กระปุกเลยทีเดียวตัวนี้นะคะเพราะว่าดอกดาวเรืองสกัดตัวนี้พี่ใส่ไป20มิลลิกรัมนะเท่ากับว่า เราใช้ดอกดาวเรืองเป็นหลายร้อยดอกนะกว่าจะสกัดได้1เม็ดเพราะฉะนั้นไอการกินออฟวิต้าตัวนี้เอาให้คนแก่กินเอาให้เด็กๆที่ไปโรงเรียนกินนะคะมันจะทำให้เด็กไปโรงเรียนเด็กเล่นคอมพิวเตอร์เด็กดูทีวีเยอะคนขับรถที่เจอแสงไฟคนแก่อย่าให้ต้องไปลอกตาไปเปลี่ยนกระจกตาตาฝ้าตาฟางแล้วก็มีปัญหาแน่ๆนะคะคุณก็ใช้ตัวออฟวิต้าตัวนี้นะคะซึ่งให้พ่อแม่ผู้ใหญ่ให้ท่านกินวันละ1เม็ดนะคะเด็กๆที่ไปโรงเรียนเนี่ยเราป้องกันไว้เลยถ้าเล่นเกมเยอะเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะใช้คอมพิวเตอร์เยอะใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะคะคุณเชื่อไหมว่าบนโลกใบนี้ต่อไปเนี่ยคนจะสายตาสั้นเยอะแต่ในขณะเดียวกันนะมนุษย์เราก็จะสรรหาตัวมาดูแลสายตาแล้วก็พอสอนนี้ต้องดอกดาวเรืองสกัดเท่านั้นนะคะแล้วก็ทุกคนก็จะรู้พี่อ้วนเป็นเสือปืนไวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพอออกดอกดาวเรืองสกัดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกว่าคุณหมอคว้ามาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ออฟฟิต้าดูแลสายตาตัวนี้ก็กล่องละ 1,993 กล่อง 5,000 คุณสามารถไปจับคู่กันได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ราคาเดียวกันทั้งหมดของรีเทิร์นนะคะทั่วประเทศไทยรวมทั้งเบต้ากูแคนด้วยนะคะเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่าเป็นตัวเส้นผมดีกว่าตัวนี้ก็เป็นสนหางม้านะคะ ตัวกล่องสีม่วงตัวนี้ตัวพิวนะคะตัวปลูกผมตัวนี้ทุกคนก็ใครที่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้ต้องกินวันละ1เม็ดวันละ1เม็ดพอไม่ต้องเยอะวันละ1เม็ดพอนะคะเพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องการสนหางม้าเนี่ยปริมาณจำนวนพอดีพอดีกับที่เราทำเข้าไปแล้วเมื่อวานมีลูกค้าคนหนึ่งนะคะจะขอซื้อ1,000 กล่องราคาลดไม่ได้1,000 กล่องยังลดไม่ได้คือถ้าเกิดว่าลดราคาก็ต้องลดสนหางม้าลงไปด้วยซึ่งทำไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวปลูกผมตัวนี้ขอให้รู้เลยนะว่าคุณภาพดีจริงๆคุณจะมีเงินมาล้านซื้อเป็นล้านแล้วก็ลดราคาก็ทำไม่ได้ถ้าลดราคาลดสนหางม้าลงนะคะตัวดูแลเส้นผมมันก็ทำงานไม่เต็มร้อยพี่ก็ไม่ทำตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันรักษาป้องกันแล้วก็บรรเทาผมร่วงแต่ว่าผมร่วงเนี่ยอาทิตย์หนึ่งรู้เรื่องเลยนะคะตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมร่วงมันจะกระเถิบขึ้นมาเป็นเซนๆเลยนะเขาคนหัวล้านนะคะแล้วก็พอคนมีผมเสร็จปุ๊บมันจะดูไม่แก่ตัวนี้มันจะป้องกันได้หมดเลยนะป้องกันแม้กระทั่ง ต้องป้องกันแม้กระทั่งหัวล้านหัวบางกรรมพันธุ์นะคะผมร่วงกรรมพันธุ์นี่ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้การกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้กินแล้วเซ็กไม่เสื่อมปากไม่แห้งปากไม่เหม็นขนไม่ขึ้นหน้าแล้วก็ไม่เหนื่อยเซ็กไม่เสื่อมด้วยคุณดูนะคะถ้าเกิดว่าเสื้อสีฟ้าเนี่ยคุณหมอยงตอนเมื่อพี่เจอกับแกเมื่อปีกว่าๆที่แล้วนะคะหัวล้านมาก นะคะณตอนนี้หัวล้านมากเลยนะคะตอนปีที่แล้วแต่ว่า คุณเดี๋ยวขอโทษค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แหมนะคะคือปัจจุบันเนี่ยคุณหมอยงเนี่ยผมแกดีขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็จากตอนนั้นน่ะตอนนั้นคุณหมอยงอ่ะคุณดูนะว่าหัวล้านน่ะ เสื้อสีฟ้าเนี่ยหัวล้านมากแล้วอ่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลยอ่ะมันก็เถิบขึ้นลงมาเป็นเซนๆเลยอ่ะและเส้นผมมันจะเส้นใหญ่ขึ้นหนาดกดำเป็นเงางามนะคะแล้วก็หัวล้านตรงขวัญของแกมาก่อนนี้ตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะคะแล้วก็ผมที่เคยแบบว่าแห้งกร้านตอนนี้ไม่มีเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่ากินเป็นประจำตัวนี้นะคะป้องกันผมหงอกได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากกินตัวสนหางม้าตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามันเป็นกรดอะมิโนมากมายหลายชนิดพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ดูดซึมไปใช้คุณดูหัวล้านตอนนั้นกับตอนนี้มันก็เถิบลงมาเยอะเลยอ่ะคุณดูคุณติดตามหมอได้นะเอาคุณหมอเพิ่มศักดิ์จะมีทำรายการกับเราด้วยเชิญมาตอนนี้แกลาเดือนนึงแกไม่มานะคะงานแกยุ่งมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวพิวตัวปลูกผมตัวนี้หรือว่าตัวกระดูกตัวนี้ก็ดีมากๆนะคะข้าวสาลีสกัดล้างสารพิษออกจากตับไตแล้วก็เส้นเลือดก็ทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถจับคู่กันได้3กล่อง 5,000 บาทหรือว่าคุณจะลองใครมีปัญหาอะไรก็ซื้อเฉพาะกล่องก็ได้นะคะถ้าซื้อกล่องเดียวเขาก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะสามารถโทรไปได้เลยนะคะที่091นะคะ301 5301นะคะแล้วก็086 722 4813นะคะแล้วก็080นะคะ554 4416-7นะคะ080 554 4416-7สอบถามได้เลยนะคะทั่วประเทศไทยว่ามีขายที่ไหนบ้างนะคะ SMS วันนี้4247276นะคะจ็อบมาแล้วจ๋ามาแล้วพักสักครู่ค่ะ